เราก็มีนัดหมายกับอีกหนึ่งหุ้น ไอ พี โอ ที่กำลังจะเข้ามาทำการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ mai ก็นับเป็น ไอ พี โอ ที่ สาม ของปีนี้ ก็ถือว่าเปิดหัวได้ดีนะครับสำหรับ ไอ พี โอ ในปีนี้ไล่มาตั้งแต่หุ้น Advice มาจนถึงไทยเครดิตแม้จะต่ำจอง แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ไม่ได้น่าเกลียดมากจนเกินไปนักนะครับ แล้วก็มาหุ้นที่ สาม บรรยากาศตลาด ก็ถือว่ากลับมาเป็นบวกได้แบบนี้ก็ถือว่ามีความน่าสนใจ เรากำลังพูดถึงบริษัท NAT Absolute Technology จำกัดมหาชน หรือว่าหุ้น NAT นะครับ วันนี้ก็ได้รับเกียรติจากทางผู้บริหารนะครับ นั่งอยู่กับเรา คือทางด้านของคุณสหทัศน์ตรีเมธสุนทร ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
กับอีกหนึ่งท่านนะครับ ทางคุณสมภพกีระสุนทรพงศ์กรรมการผู้อำนวยการของ Financier Cyrus ในฐานะผู้จัดจำหน่าย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีอีกหนึ่งท่านอยู่ในระบบซูมเข้าใจว่าพร้อมอยู่แล้วนะครับ คุณสมศักดิ์ศิริชัยนฤมิตรนะครับ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Asset Pro Management ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ
ครับ
อ่ะโอเค
ครับ
วันนี้ถือว่ามาครบนะฮะ ทั้งทางผู้บริหาร ทาง Underwriter แล้วก็ทางที่ปรึกษาทางการเงินด้วย เดี๋ยวเอาที่ทางผู้บริหารก่อนคุณสหทัศน์เอาโครงสร้างของ NAT นะฮะ ปัจจุบันทางธุรกิจเป็นอย่างไร สัดส่วนรายได้ของแต่ละธุรกิจเป็นเช่นไร
ครับ ก็บริษัท NAT Absolute Technology จำกัดมหาชนนะครับ เรา ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ละ ปีนี้ก็เท่ากับว่าเรา
ครับ
ยี่สิบ ปีนะครับ ก็ประสบการณ์เราก็ประมาณ ยี่สิบ ปีละ
อืม
เราก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน Infratech ครับ ก็คือจะเป็นในส่วนของงานที่เกี่ยวข้องกับระบบเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ
อืม
ภาพเราเนี่ยรายได้เราประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ จะเป็นสัดส่วนของทาง เอส ไอ นะครับ เอส ไอ ก็คือเราจะให้บริการออกแบบจัดหาให้คำปรึกษานะครับแล้วก็จัดจำหน่ายอุปกรณ์พร้อมติดตั้งนะครับที่เกี่ยวข้องกับระบบสารสนเทศทั้งหมดนะครับภาพ
ครับ
เอส ไอ เนี่ยจริงๆเราก็น่าจะพอทราบกันอยู่นะครับก็จะมีในส่วนของ NAT เนี่ยเราจะประกอบด้วยสักหกระบบงานคร่าวๆนะครับก็จะเป็นภาพของ ไอ ที Infrastructure Solution นะครับเป็นพวกอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์นะครับอุปกรณ์
อืม
Storage หรืออุปกรณ์จัดเก็บข้อมูลนะครับ พี ซี Notebook ทั่วไปนะครับแล้วก็จะมีภาพของที่เป็น Network Infrastructure Solution นะครับภาพของ Cloud Solution Cloud Solution ก็คือเรา provide อุปกรณ์ที่เรียกว่าเทคโนโลยีเกี่ยวกับ Hyper Converge นะครับแล้วก็เป็น license ที่เกี่ยวกับของ VMware นะครับที่เป็นใช้ในการบริหารจัดการ Cloud นะครับเราจะ
อืม
provide พวกนี้ให้กับ provider ให้ provider ไปให้บริการต่อนะครับแล้วก็จะมีภาพของที่เป็น Cyber Security Solution นะครับก็คือพวก ไว้สำหรับป้องกันการโจมตีทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่เรียกว่า anti DDoS นะครับหรืออุปกรณ์ที่เป็น
อืม
firewall ต่างๆนะครับแล้วก็จะมีภาพที่เป็นอของ Data Center Solution ครับที่เกี่ยวกับระบบที่เรียกว่า Cyber Recovery Solution นะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราจะมีเรื่องเกี่ยวกับ ransomware เข้ามานะครับพวก ransomware เราก็จะมี solution นี้แหละที่คอยปกป้องนะครับเพื่อให้การ ransomware เนี่ยทำอะไรไม่ได้นะครับอ่าเราจะมาจัดการตรงนี้ด้วยนะครับสุดท้ายครับระบบสุดท้ายก็จะเป็นเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรียกว่า
อืม
Digital Collaboration Solution นะครับเรามี provide ที่เกี่ยวกับ solution ที่เกี่ยวกับ Cloud Contact Center
ครับ
นะครับแทนที่เวลา call เข้าไปเนี่ยเราจะเจอ agent รับสายก็จะเป็นเป็น
อืม
bot ละ เป็นภาพของ เอ ไอ เข้ามาละเพื่อให้การตอบปัญหาเนี่ยครอบคลุมมากขึ้นนะครับได้คำตอบที่ชัดเจนและรวดเร็วมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบงานที่เป็นสัดส่วนของ
อืม
เอส ไอ ของเราประมาณ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับจริงๆเราจะมีอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับจะเป็นระบบงานที่เกี่ยวกับบริการทางด้าน ไอ ที
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับ Cabling System นะครับเราเข้าไปเดินสายแลนพวกสายโทรศัพท์สายไฟเบอร์ให้กับทางลูกค้านะครับหรือจะเป็นส่วนที่เป็น ไอ ที Outsourcing นะครับเราก็ provide engineer นะครับน้องๆ
อืม
ไอ ที Support เข้าไปประจำที่สายลูกค้านะครับเพื่อแก้ไขปัญหาเบื้องต้นหรือมาจากปรินเตอร์เสีย Windows ใช้ไม่ได้เราจะไปจัดการตรงนี้ให้ทางลูกค้านะครับแล้วก็เป็นภาพ
โอเค
เอ็ม แอนด์ อี นะครับที่เป็นต่อยอดมาจากงานเคเบิลนะครับที่เป็นพวกแบบว่า lighting อย่างที่เห็นอยู่นี้ครับสปริงเกอร์อะไรพวกนี้นะครับจะไปจัดการตรงนี้นะครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมของธุรกิจที่เราทำอยู่
โอ้ ครับ
นะครับ
ส่วนใหญ่นี้เป็นการรับงานเอกชนหรือหน่วยงานรัฐ
เรามีสัดส่วนของภาครัฐอยู่สักประมาณ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อเป็นรัฐ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่ครับแล้วเอกชนประมาณสักสิบห้าเพราะฉะนั้นเราจะเน้นภาครัฐเป็นส่วนใหญ่
อืม
ครับผม
เมื่อสักครู่บอกเปิดกิจการมา ยี่สิบ ปี
ใช่ครับ
ทำไมถึงเพิ่งมาเข้าตลาดเอาช่วงนี้
ทำไมถึงเข้าตลาดช่วงนี้ใช่ไหมครับก็คือหลังจากที่เราช่วงแรกเราเติบโตด้วยงานที่เป็นงานเคเบิลก่อนนะครับเราเติบโตมางานเคเบิลงาน ไอ ที Outsourcing นะครับมามาภาพ เอส ไอ ที่แบบเริ่มเด่นขึ้นมาในปีสักประมาณ หกเอ็ด หกสอง
อืม
นะครับพอมาถึงปี หกหกแล้วเราค่อนข้างคิดว่าเรามีความพร้อมแล้วบริษัทเราอยู่ในช่วงที่รายได้กำลังเติบโตเรามีความเป็น growth อยู่ในช่วงที่กำลังเติบโตขึ้นเราเลยคิดว่าเป็นช่วงเหมาะสมครับที่เราจะเข้ามาในช่วงนี้
อืม นอกเหนือจากความพร้อมของเรากันเข้ามาจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นี่มันจะทำให้เรามีมูลค่าเพิ่มอย่างไรไหมจะไปขยายกิจการได้อย่างไร
โอเคก็คือจริงๆส่วนใหญ่เงินที่เราจะระดมทุนเข้ามาครับเรามองว่าเราจะมาใช้ในเชิงของ working capital เนื่องจากเราไม่มีหนี้สินเลยเราไม่เคยกู้นะครับดังนั้นเงินที่เข้ามาเนี่ยเราจะมาใช้ขยายกิจการเราจากเดิมที่เราอาจจะรับงานที่อยู่ในสัดส่วนที่ประมาณเท่านี้เราก็จะรับงานที่ใหญ่ขึ้น
อืม ครับ
รับงานที่มีความถี่มากขึ้นจากในช่วงเวลาเดียวกันเราจะรับงานสักสิบงานถ้าเรามีเงินตรงนี้เข้ามาหมุนเวียนเนี่ยอาจจะรับงานในช่วงเวลาเดียวกันได้สักยี่สิบงาน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้เป็นในส่วนของภาพงานนะหลังบ้านเราต้องเพิ่ม resource ไม่ว่าในส่วนสัดส่วนของภาพของงานขายภาพของงาน engineer หรืองานส่งมอบนะครับเราก็จะมาขยาย resource ตรงนี้ด้วยเพื่อให้พร้อมกับรายได้ที่เราจะเติบโตขึ้น
โอเค
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปที่ทางคุณสมศักดิ์กันนะฮะในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินสักนิดหนึ่งดูแล้วจุดแข็งของ NAT คืออะไรแล้วความโดดเด่นที่อาจจะทำให้ NAT แตกต่างจากผู้ประกอบการรายอื่นอยู่ตรงไหนครับ
โอเคครับ ก็เอ่อขอบคุณนะครับ ก็ในส่วนของ NAT เองเราในฐานะเป็นที่ปรึกษาทางการเงินนะครับทาง เอ พี เอ็ม นะครับ ก็เห็นถึงความ เอ่อโดดเด่นหรือความแข็งแรงของ NAT นะครับ อันที่หนึ่งก็คือเรื่องของ เอ่อพื้นฐานแรกๆเลยก็คือเรื่องบุคลากร ผู้บริหารและก็ทีมงานเนี่ยเป็นคนรุ่นใหม่นะครับ อายุเฉลี่ยของเอ่อผู้บริหารทีมงานทั้งองค์กรเนี่ยอยู่ไม่ถึง สี่สิบ ปีนะครับ นั่นหมายถึงว่าความรู้ความเข้าใจแล้วก็ความ อัปเดต in trend ต่อเอ่อเทคโนโลยีเนี่ยจะอยู่ในในในเทรนด์ค่อนข้างสูงนะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือว่า NAT เองเนี่ยเอ่อได้ไป เสนอเรื่องของ solution ให้กับลูกค้าแก้ pain point ต่างๆนะครับจาก ประเด็นความพร้อมในเรื่องเรื่องข้อที่หนึ่งที่เมื่อกี้ผมเรียนว่า in trend แล้วก็อัปเดตในเรื่องเทคโนโลยีเนี่ย
อือฮึ
รวมถึงการมี มี คู่ค้านะครับที่เป็น บริษัทชั้นนำในต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็น Dell Technology Genesys นะครับเป็นต้นเนี่ยที่บริษัทเป็นอยู่ในระดับ First Tier นะครับเป็น tier สูงสุดของแต่ละแบรนด์เนี่ยก็สามารถจะไป เสนอ solution ให้กับลูกค้านะครับตอบ pain point ให้กับลูกค้าได้ได้ตรงประเด็นนะครับแล้วก็เป็นอย่างดีนะครับก็ทำให้อันเนี้ยสร้างการเติบโตให้กับ NAT ในตลอด สามสี่ ปีย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ามีอัตราการเติบโตของรายได้เนี่ย มากกว่า เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับนี่คือต่อปีนะครับแล้วก็สะท้อนลงมาจากการที่บริษัทมีการ เสนอเรื่อง solution ที่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับบริษัทก็สามารถจะบริหาร อัตรากำไรขั้นต้นนะครับ ที่ดีนะครับก็คืออยู่ระดับประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
บริษัทมีทีมงานบุคลากรที่เป็นคนรุ่นใหม่นะครับอยู่จำนวนมากก็ทำให้บริษัทสามารถบริหารเรื่องของค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการต่างๆเนี่ยอยู่อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมแล้วค่าใช้จ่ายในด้านการตลาดการบริหาร
อืม
จัดการต่างๆเนี่ยอยู่ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ของรายได้ก็ทำให้บริษัทมีกำไรก่อนดอกเบี้ยและภาษีประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับโดยประมาณนะครับแล้วก็
อืม
บริษัทไม่มีหนี้อย่างที่ทางคุณหนุ่มได้แจ้งไปก็ทำให้ net profit ของบริษัทอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็เรียกว่าเป็นอัตรากำไรที่โดดเด่นนะครับโดยสรุปรวมความก็คือมีการเติบโตของรายได้ที่โดดเด่นนะครับเฉลี่ย
อืม
ย้อนหลังสามปีที่ผ่านมาโตปีละ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับมีอัตรากำไรสุทธิที่โดดเด่นนะครับอยู่ในระดับต้นๆของในกลุ่มอุตสาหกรรม เอส ไอ นะครับก็คืออยู่ระดับประมาณ แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือความโดดเด่นที่ทาง
อืม
เอ พี เอ็ม ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินมองเห็นครับ
อืมอืมนะครับขอขอเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับพี่สมศักดิ์ครับดูผมดูจากตัวของ อาร์ โอ อี และ อาร์ โอ เอ เนี่ยอย่าง อาร์ โอ อี เนี่ยปีเอาเอาปีที่ผ่านมาแล้วกันเก้าเดือนแรกเนี่ยเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะขณะกัน อาร์ โอ เอ เนี่ยยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันบ่งบอกอะไรกับตัวของ NAT NAT บ้างครับ
อันนี้มันบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการอย่างที่ผมเรียนไปอยู่แล้วนะครับว่าที่ผ่านมาบุคลากรของ
อืมครับ
NAT เนี่ยมีความ active นะครับมีความ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน
อืม
นะครับก็ทำให้ benefit หรือผล ผลจากการทำงานออกมาเนี่ยค่อนข้างจะได้ประโยชน์สูงสุดนะครับทั้งในรูปเมื่อเทียบกับสินทรัพย์ที่มีหรือเทียบกับส่วนของ
อืม ครับ
Equity ที่มี
อืม
นะครับทั้งสองส่วนบ่งบอกถึงประสิทธิภาพในการบริหารจัดการประสิทธิภาพในการทำงานประสิทธิภาพในการ สร้างรายได้และผลกำไรนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเห็นว่าตัวเลขที่สูงขึ้นหลังจากระดมทุนตัวเลขก็คงจะ ลดลงมาตาม dilution ที่อาจจะเกิดนะครับ แต่ยังไงก็ตามทั้ง อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ ที่ทาง พี่เล็กได้เรียนเนี่ยก็ผมเชื่อว่าสองตัวนี้ก็ยังโดดเด่นในกลุ่มอุตสาหกรรมเมื่อเทียบกันในกลุ่มอุตสาหกรรมครับ
อืม
อืม
ครับ
อ่ะเดี๋ยวสลับมาทางผู้จัดจำหน่าย
อืม
คุณสมภพฮะดูราคา ไอ พี โอ ห้าบาทสี่สิบ นี่ตอนเคาะห้าบาทสี่สิบนี่มันยังไงเคาะเคาะยากง่ายอย่างไรไหมมันมีความเหมาะสมเช่นไร
เคาะไม่ได้ยากเคาะเสียงดังเลยนะห้าบาทสามป้งเลยนะครับป้งเลย
เคาะ
ครับ
ก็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 เรียนอย่างนี้นะครับ
ครับ
ราคาห้าบาทสี่สิบเนี่ยไอ้ที่มาการกำหนดราคาเนี่ยเราก็ได้ไปดูนะครับในแง่ของผลการดำเนินงานย้อนหลังนะครับสี่ไตรมาสย้อนหลังเนี่ยนะครับก็คือตั้งแต่ไตรมาสที่หนึ่งของปี
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงไตรมาสสามของสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเพราะงบปียังไม่ออกนะครับเมื่อเทียบกับราคาห้าบาทสี่สิบแล้วเนี่ย
ครับ
พี อี ในอดีตเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณสัก สิบสองจุดสี่ เท่า
อืม
นะฮะเราเข้า เอ็ม เอ ไอ ซึ่งถ้าเรามาดูในแง่ของคนที่ประกอบธุรกิจใกล้เคียงกันเนี่ยครับก็จะมีหลากหลายนะครับอย่างบริษัทที่อยู่ในตลาด
อืม
เอ็ม เอ ไอ ไม่ว่าจะเป็น ไอ ซี เอ็น
อืม
นะครับแล้วก็ ไอ ซี เอ็น ก็น่าจะอยู่ประมาณสัก สิบสาม เท่ากว่าๆกับ
สิบสามเท่ากว่าๆอืม
สิบสี่ใช่ นะครับแล้วก็จะมีทั้ง เอ ไอ ที ซึ่งอยู่ในตลาดเมนบอร์ด
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นพวก ที เค ซี หรือ Sky ก็แล้วแต่นะครับซึ่งพวกนี้ก็ พี อี ก็จะสูงกว่าตรงนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
ถ้าเกิดเรามาดู sector ของ เอ็ม เอ ไอ เองที่อยู่ใน sector เทคโนโลยีนะครับค่าเฉลี่ยก็อยู่ประมาณ สี่สิบ เท่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยราคาที่เรากำหนดเนี่ยก็คิดว่าเป็นราคาที่ค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลนะครับแล้วการที่เรากำหนดราคาเนี่ยผมคิดว่าเรามองถึงนะครับนักลงทุนด้วยนะก็ได้การพูดคุยกับทางผู้บริหารนะครับว่าด้วยการที่เราเข้าตลาดไปเนี่ยนะครับเราอยากให้นักลงทุนเนี่ย ที่ได้เข้ามานะครับจองซื้อเป็นผู้ถือหุ้นของ NAT เนี่ยได้เติบโตไปกับ NAT แล้วก็ได้ผลตอบที่ดีผลตอบแทนที่ดีนะกับจากการจองซื้อหุ้นด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าผู้บริหารเองก็มีความเข้าใจนะครับที่อยากให้นักลงทุนเนี่ยต้องบอกว่าได้รับผลตอบแทนแล้วก็มีความสุขกับการที่ได้มาลงทุนนะครับกับ NAT นะครับ
อืม อืม โอเคฉะนั้นหลักการของการเคาะราคาเนี่ยก็คือต้องคำนึงถึงผู้ถือหุ้น
ใช่ครับ ครับของนักลงทุนถูกต้องครับ
นะฮะที่มาจองซื้อของของนักลงทุนอ่า
ครับ
นะคือต้องเปิด gap หรือมี discount ให้เขาตรงนั้น
ใช่ ถูกครับถูกครับ
โอเคผมผมเรียนถามผู้บริหารนิดหนึ่งคือเอาละเอ่ออย่างที่เมื่อสักครู่คุณสมภพพูดถึงหลายๆบริษัทนะครับก็จะมีค่า พี อี ที่แตกต่างกันไปทีนี้ผมแบ่งสองประเภทแล้วกัน เอ่อเรียกเป็น tech ยุคเก่ากับ tech ยุคใหม่ tech ยุคใหม่พวกที่มีการนำเอานวัตกรรมมาใช้นะฮะเอาแอปพลิเคชันต่างๆมาเสริมเนี่ย พี อี เขาอาจจะไปสูง
ครับ
สี่สิบ ห้าสิบ เท่า หกสิบ เท่าว่ากันไปของเรานี่เซ็ตมาณราคา ไอ พี โอ สิบสองจุดห้าหก เท่าแบบนี้แปลว่า NAT เป็น tech ยุคเก่าหรือเปล่า
ต้องต้องเรียนแบบนี้ครับเราเติบโตมาในภาพของ Infra ถ้า Infra หรือ
อืม
Cyber Security อาจจะมองว่าอาจจะคล้ายๆยุคเก่านิดนึงที่โตโตด้วย Infra ใช่ไหมครับแต่ว่าในภาพของอนาคตเนี่ยเราตั้งใจว่าเราจะขยายงาน ไปในส่วนที่เกี่ยวกับภาพอนาคตมากขึ้นอาจจะเป็นภาพของที่เป็น
อืม
software development นะครับที่ให้บริการดิจิตอลต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในภาพก็คือถามว่าเราเริ่มต้นด้วยภาพ Infra แต่เราจะเติบโตไปในอนาคตเพราะฉะนั้นในมุมของการ growth เราจะมี room อีกเยอะนะครับที่จะเติบโตขึ้นไป
อืม
นะครับ
ก็คืออันนี้ขึ้นอยู่กับการปรับโครงสร้างทางธุรกิจของของของทาง
ถูกต้อง ใช่ครับ
NAT ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อ่ะเอ่อทีนี้ในแง่ของการตอบรับคุณสมเอ่อคุณสมภพฮะ
ครับ
จอง ไอ พี โอ เป็นไงฮะล้นหลามไหม
ก็เรียบร้อยครับเราปิดการจองซื้อไปเรียบร้อยนะครับก็หุ้นนะครับก็
ครับ
อืม
จองซื้อหมดเกลี้ยงนะครับไม่
อืม
แล้วก็ต้องเรียนนะครับว่า
ครับ
หุ้นเนี่ยที่เรามีการทำ ไอ พี โอ เนี่ยมันมีแค่ เก้าสิบสอง ล้านหุ้น
อืม
อืม
นะครับแล้วก็เป็นหุ้นใหม่ทั้งหมดนะครับเราไม่ได้มีการนำหุ้นเดิมมาขาย
อืม
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าจำนวนหุ้นก็ไม่ได้เยอะ
ครับ
อืม
นะครับมูลค่าการระดมทุนเนี่ยก็ประมาณสักเกือบเกือบห้าร้อยล้าน
ครับ
นะครับก็ก็ถือว่าไม่ได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่การตอบรับ
ครับ
ที่เราได้ไปทำโรดโชว์มาในต่างจังหวัดเนี่ยนะครับรวมถึงกรุงเทพนะครับแล้วก็นักทุนที่เข้ามาจองซื้อเนี่ยในระยะเวลาจองซื้อที่ผ่านมาถือว่าเราได้รับการตอบรับที่ดีดี
ครับ อือฮึ
อืม
มากๆนะครับ
อืม นะครับ
โอเคก็คือมีนักลงทุนที่เรียกว่ามาจากทั่วทุกสารทิศ
ครับ ฮะ ฮะ ใช่ครับใช่ครับ
ทั่วประเทศเนื่องจากว่าเรามีการไปโรดโชว์ในต่างจังหวัดด้วยนะฮะ
ใช่ครับ
อืมนะครับ
เอ่อทีนี้คำถามคือถ้าเกิดคนที่ดูรายการอยู่แต่เขาไม่ได้จองซื้อหุ้นไปด้วย ต้องไปรอซื้อ
<laughs>
ครับก็
ตอนในตลาดรองนี่มันจะยังพอซื้อได้ไหมฮะ
ก็ในวัน First Day Trade นะครับวันที่ สิบห้ากุมภาพันธ์
อืม
อืม
นี้
ครับ
นะครับก็
อือฮึ
สำหรับท่านที่ไม่ได้มีโอกาสได้จองซื้อหุ้น ไอ พี โอ
อือฮึ
นะครับในวัน First Day Trade เนี่ยก็
ครับ
คิดว่าก็คงมองโอกาสในการที่จะเข้าไปซื้อนะครับก็ขอให้ดูราคาด้วยท่านก็ต้องซื้อราคาที่เหมาะสมเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่บอกว่าราคาไหนท่านก็ซื้อได้
อือฮึ อือฮึ อา
อืม
อา
นะครับนี่ก็ต้องเรียนนักลงทุน
อืม
ครับ
นะครับแล้วก็หุ้นอยากจะเรียนเพิ่มเติมนิดนึงที่จะเข้าไปเทรดจะมีเพียง เก้าสิบสอง ล้านหุ้นนะครับเนื่องจากว่าหุ้นที่เหลืออยู่
อือฮึ
นะครับที่ไม่ได้ติด Silent Period ตามเกณฑ์ของตลาดหลักทรัพย์
อืม
นะครับผู้ถือหุ้นใหญ่ทั้งสองท่านนะครับก็จะนำหุ้นที่เหลือที่ไม่ติด Silent ตามเกณฑ์ของตลาดเนี่ยนะครับ lock up
อืม
นะครับโดยสมัครใจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหุ้นทั้งหมดนะครับ
ครับ
ก็พูดง่ายๆว่านอกจาก ไอ พี โอ แล้วอันนั้นเนี่ยจะไม่มีออกมานะครับเพราะจะถูกล็อกหมดนะครับ
อือฮึ
อืม
อืม
โอเคงั้นตัดประเด็นเรื่องนี้ไปเลยว่าจะมีผู้ถือหุ้นใหญ่ขายหุ้นออกมา
ครับ
อือฮึ
ในตลาดรองอันนี้ตัดประเด็นนั้นทิ้งเลย
ใช่ครับไม่มีครับจะมีเก้าสิบสอง
อืม
ล้านหุ้นนะครับถ้ามากกว่านั้นอันนั้นไม่ทราบแล้วมาจากไหนนะครับ
โอเค
อืม ๆ ๆ ครับครับ
ครับ
อ่ะอันนี้ก็เพื่อเป็นการตอกย้ำนะฮะว่าในส่วนของผู้ถือหุ้นใหญ่แล้วก็เป็นผู้
ครับ
ครับ
บริหารด้วย
ใช
ฮะ
นะฮะก็มุ่งเน้นในเรื่องของการประกอบกิจการ
่ ๆ ๆ
ครับ
ไม่ได้มุ่งเน้นไปในเรื่องของการสร้างประโยชน์จากราคาหุ้น
ครับผม
อืม ๆ นะครับแม่
ยืนยันตรงนั้น
ถูกต้องครับ
ครับแหม ขออนุญาตถามพี่แกะนิดหนึ่งอารมณ์ความรู้สึกของ
ครับ ครับ
ในฐานะเรา เราสัมผัสกับผู้ถือหุ้นนักลงทุน
ครับ ครับ
เอ่อ ไอ้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย อารมณ์ความรู้สึกสำหรับ ไอ พี โอ
ครับ
มันแตกต่างจากปีที่แล้วไหม สำหรับนักลงทุน
จริงๆก็ต้องต้องเรียนว่าปีที่แล้วเนี่ยนะครับก็ต้องถือว่าเป็นปีที่ ไอ พี โอ เนี่ยทำให้นักลงทุนเนี่ย รู้สึกว่ามีความกังวลพอสมควร
เกิดความไม่มั่นใจ
อืมอืม
นะฮะ
อืมครับ
อืม
ขาดความมั่นใจถามว่าทำไมจริงๆหุ้น
ครับ
ไอ พี โอ เนี่ยนะครับตั้งราคากันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันมีส่วนลดทั้งนั้นต้องเรียนอย่างนี้นะครับผมว่าอาจจะมีบางตัวที่บอกให้ตั้งสูงไปหรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่แล้ว
อืม ครับ
เอฟ เอ เอง Underwriter เองตั้งราคาต้องมีแกลบให้นักลงทุน
อืม อืม
แต่ปีที่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราเห็นว่าหุ้น ไอ พี โอ เนี่ยหลายตัวเข้าไป first day trade
อืม
แล้วปรากฏว่าต่ำจองทีเดียวเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันเนี้ยนะผมอยากจะเรียกว่ามันเป็นเรื่องผิดปกติ
อืม
อืมครับ
นะครับถ้าเราไปย้อนดูในอดีต
ครับ
นะครับที่ผ่านมาเนี่ยในหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยสุดสิบปีย้อนหลังเลย
อืม
ผมว่าน้อยตัวมากที่จะเกิดเหตุการณ์ที่บอกว่า ไอ พี โอ วันแรกต่ำจองทีเดียว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ up หรือสามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
up
อืม
อย่างมากคุณโดน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วล่ะในอดีต
เออเพราะราคามันมี discount อยู่แล้ว
ใช่แล้วมัน discount double discount เข้าไปอีกเนี่ยนะครับถ้าเกิดคุณดูราคา
อืมอืม
research หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ
นะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันทำให้นักลงทุนเนี่ยกังวลแล้วก็ขาดความมั่นใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับหุ้น ไอ พี โอ
อืม
มันอาจจะเป็นด้วยสภาวะตลาด
ครับ
ที่ไม่ดีเราก็ต้องยอมรับว่าปีที่แล้ว หุ้นนะครับ SET Index ของเมืองไทยก็คือหุ้นตลาดหุ้นเมืองไทยไม่ perform
อืม
underperform ตลาดอื่นด้วย
อืม
อืม
นะครับแล้วก็ดูแล้วมันเหมือนย่ำอยู่กับที่แล้วก็ทรงกับทรุดทรงกับทรุด
อาใช่ อืม
นะแต่ผมคิดว่าปีนี้มันเหมือนเริ่มศักราชใหม่
อืม
นะครับอย่างเมื่อกี้ที่คุณซันพูดถึงว่าปีนี้มันเริ่มต้นแล้วเราก็รู้สึกว่า
<chuckles> เออ
บรรยากาศมันดีขึ้น
sentiment ดีขึ้น
เออ
นะฮะภาพรวมก็ดูดีขึ้นเนื่องจาก SET Index เองวันนี้นะครับมันก็ยังอยู่ในกรอบประมาณ
ครับ ครับ อืม อือฮึ ครับ
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย
อือฮึ
นะครับซึ่งถือว่ากรอบเนี่ยมันไม่ได้สวิงมาก
ครับ อืม
นะครับสามารถที่จะยืนอยู่ได้
ครับ
นะครับพอไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็เหมือนโดน test ไม่ผ่านก็ลงมาแถว
อา
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
ๆ
อืม
นะฮะแล้วก็บวกลบอยู่นี้แล้วก็ขึ้นไปใหม่แต่มันไม่ลงมาลึกที่มันมีปัจจัยหรือมี
อา อืม อืม
factor อะไรที่มันทำให้เหมือนมีแรงกระแทกขนาดนั้น
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยผมคิดว่าบรรยากาศ
อืมครับ ครับ
นะฮะความเชื่อมั่นผมคิดว่าดีขึ้นดูดีขึ้น
อืม อืม
นะครับก็อย่างที่เรียนว่าไอ้หุ้น ไอ พี โอ วันแรกจะลงไป ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
อือฮึ
ผมว่ามันมีอะไรผิดปกติ
อา
อืม
อันนี้บอกได้เลยว่า
ครับ
มันไม่ควร
มันไม่ควร
นะฮะคือ ทุกคนมีต้นทุนเท่ากันเนี่ย
ครับ <chuckles>
นะมันลงไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหรือ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันเฮ้ย
อือฮึ
มันดูแล้วมันแล้วสังเกตนะครับว่าหุ้นที่ลงไปในเมื่อครึ่งปีหรือปลายปีที่แล้วที่เข้าตลาดกันไปเนี่ย
ครับ
อืม
ช่วงนี้เนี่ยพวกนี้เริ่ม
เริ่มตีกลับขึ้นมา
กลับมาแล้วขึ้นมาเหนือจองยืนเหนือจองได้ด้วยและยืนจริงๆนะครับซึ่งอันนี้ผมว่ามันก็อาจจะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยมันผิดปกตินะ
<chuckles> แล้วครับ อา อา ครับ อือฮึ
ครับ
และที่ขายไปนี่ก็ไม่รู้สึกตัวเป็นเหมือนโดนป้ายยาขายไปทำไมวะเนี่ยเออ
เออครับ
นะฮะแต่นี่ก็ดีครับมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้นักลงทุนเนี่ยในการลงทุนก็ต้องไปศึกษา
อือฮึ
นะฮะแล้วก็ไปเรียนรู้ว่า
อือฮึ
เออบางครั้งเนี่ยนะครับด้วยภาวะด้วย sentiment บางทีมันทำให้เราเนี่ย
อือฮึ ครับ
ซื้อขายอย่างไร้เหตุผล
อืม
อืม
นะฮะถ้าเกิดเรามองเข้าที่ปัจจัยพื้นฐานมองเข้าไปศึกษาถึงธุรกิจของ
ครับ อือฮึ
ตัวธุรกิจเองจริงๆเราจะได้มีความมั่นใจว่าเออราคาแบบนี้ลงมา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
มันควรจะขายเหรอ
อืมๆ
นะครับ
ครับ
แต่กลายเป็นว่าขึ้นไป สองร้อยเปอร์เซ็นต์ กล้าที่จะซื้อ
จิตวิทยา
<laughs> เออ
อ่ะนั่นแหละครับ
ครับ
โอเค
อันนี้ก็นะครับ
ครับ ครับครับเออผมขอย้อนไปที่ทางทาง คุณสาทัศน์นิดหนึ่งนะฮะว่าเออในแง่ของโอเคละเราเราลงทุนไปประมาณเกือบเกือบห้าร้อยล้านเป้าหมายถ้ามองไปข้างหน้าโอเคละถ้ามองย้อนหลังไปแล้วอาจจะอย่างที่คุณสาทัศน์บอกว่าเอ๊ะเราเหมือนจะเป็น
คุณสหทัศน์อืม
tech ยุคเก่าแต่ถ้ามองไปข้างหน้าการสู่ tech ยุคใหม่ที่อาจจะเพิ่มขึ้นไอ้ตรงนี้เป้าหมายวางยังไง
จริงเราก็ตั้งใจจะขยายไปในส่วนนั้นนะครับแต่ว่าถ้ามองในแง่ของลูกค้าเราก็ขยายทั้งภาครัฐต่อเนื่องแหละกับภาคเอกชน
ครับ อืม อืม ครับ
ถึงแม้ตอนนี้สัดส่วนภาครัฐจะอยู่สัก แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ก็มีความต้องการที่จะขยายภาคของเอกชนให้เติบโตมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
อืม อืม อืมครับ
ภาพของภาครัฐเนี่ยอาจจะยังอยู่ในกลุ่มที่เฉพาะอยู่เราก็ตั้งใจได้ขยายไปในอุตสาหกรรมอื่นๆด้วยนะครับอย่างตอนนี้เราจะเน้นที่โทรคมนาคม
อืม ครับ อืมครับ
อืม
อืม
อาจจะเน้นไปในส่วนที่เป็นภาพของพลังงาน
อืม
ภาพของ กลุ่มโรงพยาบาลเป็นต้นนะครับเพราะจริงๆอ่ะภาพนี้ก็คือยังไงซะเขาก็ต้องขยายเขาเรียกว่าไงต้องปรับตัวเองให้เป็นภาพดิจิตอลมากขึ้นนะครับภาพ
ครับ อืม อืม
infra ก็ต้องมาอย่างที่บอกว่าแค่โล
อืม ครับ
infra อาจจะไม่พอละ
อืม
ภาพของแอปพลิเคชันภาพของ เอ ไอ
ครับ
ภาพของซอฟต์แวร์ก็ต้องตามเข้ามานะครับเพราะในเชิงการพัฒนาของบริษัทเราก็จะมุ่งไปทางนั้นครับนี่คือเป้าหมายการเติบโตของบริษัทครับผม
อืม อืม ครับ มันมีมันมีอยู่สองประเด็นสองข่าวที่ก่อนอันนี้ออกมาก็คือในแง่ของภาครัฐก็มีเรื่องของงบของที่ภาครัฐให้น้ำหนักกับไซเบอร์เอ่อ security ที่เกี่ยวกับ
ครับ
Cyber Security ที่มากขึ้นไอ้ภาคเอกชนก็มี
ครับ
Data Center ค่ายใหญ่ๆที่จะเข้ามาบ้านเราก็มูลค่าสองสองที่ก็ประมาณสัก สามหมื่น กว่าล้านตรงนี้เรามีโอกาสตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรมองมองโอกาสยังไงฮะ
ครับ เอ่อ โอเคครับผมจริงๆอย่างที่เงินแจ้งครับเราเติบโตด้วยภาพ infra ก็จริงนะครับแต่ว่าพอหลังจากการต่อจาก
อืม
infra คือ Cyber Security
อืม
เมื่อคุณมีข้อมูลมากขึ้นในระบบของ Data Center นะ Cyber Security ก็ต้องมา
ครับ อืม
ซึ่งบริษัทเราก็ทำด้านนี้อยู่นะครับซึ่งถ้าไปดูดีๆเนี่ยภาพของงานที่เกี่ยวกับ
อืม
Cyber Security เราก็เติบโตขึ้น
อืม
นะครับและคิดว่าภายในอนาคตเนี่ยภาพของ Cyber Security ก็จะใหญ่ขึ้นในภาพของบริษัท
อืม
นะครับถ้าถามว่าในส่วนอื่นที่เขามาลงทุน Data Center มีผลกระทบมีผลยังไงกับเราบ้างใช่ไหมครับ
อืม
ผมเข้าใจว่าตอนนี้มันอยู่ในช่วงเริ่มต้นของการที่เขามาลงทุน
อืม
นะครับการที่กว่าจะ ขึ้นมาได้หรือต้องจะจัดตั้งให้มันเรียบร้อยเนี่ยอาจจะใช้เวลาอีกหลายปี
อืมครับ
นะครับซึ่งเราคิดว่าภาพที่เราเติบโตแบบภาครัฐเนี่ยอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนั้นโดยตรง
อืมอืม
นะครับก็เรายังมีรูมที่จะโตได้อยู่ครับผม
อืม
อืมอืม
อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตกลับไปที่ทางคุณสมศักดิ์นะฮะ เดี๋ยวท่านจะนั่งเหงาอยู่บนรถคนเดียว พวกเรานั่งกันอบอุ่นเลยสี่คนตรงนี้นะ
ครับ
ฟัง
ฮะในสตูดิโอ
ฟังเพลินเลยฮะฟังเพลินเลยครับ
ครับ
ฮะโอเค เรียนถามอย่างนี้นิดหนึ่งในแง่ของอัตรากำไรเนี่ยทั้งขั้นต้นและสุทธิเอ่อในมุมของที่ปรึกษาทางการเงิน บริษัทเขาพอจะไปแบ่งตรงไหนออกได้อีกไหมเพื่อให้เอ่ออัตรากำไรตรงนี้มันมันขยายตัวออกกว้างขึ้นได้
ผมผมผมคิดว่าไอ้ตัวอัตรากำไรอาจจะเอ่ ไม่ไม่ไม่อยากจะฟันธงนะครับว่าตัวเลขมันจะ ขยับขยายได้ขนาดไหนในแง่อัตรากำไรแต่สิ่งที่บริษัทได้สื่อสารกับทาง
อืม
เอ พี เอ็ม ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินมาตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้วนะครับจนถึงวันนี้ที่กำลังจะระดมทุนแล้วก็เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็คือเรื่องของการที่บริษัท มองเห็นถึง ทิศทางนะครับของการปรับเปลี่ยนทางด้านดิจิทัลนะครับมาก่อนล่วงหน้านี้แล้วนะครับในสองปีที่แล้วนะครับแล้วก็มองข้ามไปถึงประมาณ สามถึงห้า ปีอย่างน้อยที่ จะมีเทรนด์ทางด้านเทคโนโลยีต่างๆเข้ามานะครับบริษัทก็เลย มี intention อย่างสูงในการที่จะ ต้องเตรียมตัวนะครับระดมทุนแล้วก็เพื่อทันต่อการเปลี่ยนแปลงทันต่อการเติบโตเพราะนั้นนั่นหมายถึงว่าตัวที่จะทำให้ NAT มีกำไรที่เติบโตเนี่ยก็คงจะไปโฟกัสบน top line เนี่ยเป็นสำคัญก่อนนะครับก็คือตัวรายได้นะครับอย่างที่ทางคุณหนุ่มได้เรียนคุณเอได้พูดถึงตลอดเวลาก็คือว่าบริษัทมองเห็น
อืม
การที่จะเข้าไปในงานที่เป็นไฮเทคโนโลยีใหม่ๆอีกหลายงานนะครับอันนี้มองเห็นอยู่แล้วแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือว่าบริษัทมี partner ที่เป็น partner ชั้นนำโดยเฉพาะอย่างยิ่งทาง Dell ที่เป็น Titanium partner อยู่เนี่ยผมเชื่อว่าการถ่ายทอดโน้ตฮาวเทคโนโลยีต่างๆจะทำให้ NAT เนี่ยสามารถจะเข้าไปเสนอ solution ตอบโจทย์ให้กับลูกค้าแล้วก็ขยาย รายได้อย่างเติบโตอย่างอย่างมีนัยยะพอสมควรนะครับนั่นหมายถึงว่าทางผู้บริหารเนี่ยได้ให้ตัวเลขไว้ว่าประมาณการการเติบโตของรายได้เนี่ยก็คงมองไว้ปีละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ในในขณะนี้ครับ
อืมโอเคก็จะเรียกได้เต็มปากว่าเป็น
อืม ครับ
growth stock ไหมสำหรับหุ้น NAT ถามทุกท่านเลย
ก็
<laughs> ให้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 พี่แกะตอบดีกว่าในฐานะลีดครับ
ครับ
ก็ชัดเจนนะครับคือในแง่ของ
อืม
ผลงานในอดีตนะครับแล้วก็การวางเป้าหมายในปัจจุบันรวมถึงอนาคตอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย NAT วางเป้าอยู่แล้วว่าเขาอยากจะโตปีหนึ่งปีนี้ตั้งใจว่าประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ในแง่ของรายได้
อืม
นะฮะเราพิจารณาในส่วนของโปรเจกต์ที่เขามีอยู่ในมือกับในแง่ของเงินลงทุนภาครัฐที่จะต้องเข้ามานะฮะทำในเรื่องของไอ้พวกปรับปรุงนะครับเกี่ยวกับนโยบายนะครับพวก
ครับ อืม
digital government อะไรต่างๆที่ภาครัฐจะนำเทคโนโลยีมาใช้เนี่ยผมคิดว่านี่มันเป็นเป็นประโยชน์ต่อต่อ
ครับ
NAT ทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่า
อืม
sector นี้ธุรกิจนี้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วต้องใช้เงินลงทุนตลอดเวลา
อืม
ครับ
นะครับสามปีเปลี่ยนสามปีเปลี่ยนนะครับต้องมีการนำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาใช้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการเติบโตก็ให้ความมั่นใจได้ว่าผมคิดว่า NAT เนี่ยคือ growth stock นะครับ
โอเค
ตัวหนึ่งครับ
อืม
โอเค
อืมครับ
อ่ะก็เดี๋ยวผมขออนุญาตสรุปในเชิงของ ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นิดหนึ่งคือเดี๋ยวเราเข้าตลาดวันที่ สิบห้า อันนี้เป็น first day trade อันนี้ confirm วันแล้วนะ ถูกต้องไหมฮะ
ครับ
โอเคเอ่อของเราแจ้งงบปี หกหก อันนี้จะประชุมบอร์ดอะไรกันเมื่อไหร่ฮะเนี่ย
น่าจะเป็นช่วงปลายเดือนกุมภาครับ
ปลายเดือนกุมภาพันธ์โอเคงั้นเข้าตลาด
ครับ
สิบห้า กุมภาพันธ์ เดี๋ยวช่วงปลายเดือนจะมีการแจ้งงบนะฮะเอ่อและอีกไทม์ไลน์หนึ่งอันนี้ผมถามแล้วกันว่ามันพอจะเป็นกิมมิคได้หรือเปล่าอย่างเช่นถ้ามันมีความชัดเจนในเรื่องของงบประมาณภาครัฐละรัฐเริ่มมีการใช้จ่ายออกมาอย่างเป็นรูปธรรมละตรงนี้จะเป็นกิมมิคทำให้หุ้น NAT เองคึกคักล้อไปกับประเด็นได้หรือเปล่า
ครับมีโอกาสครับเพราะว่าเมื่องบประมาณเข้ามาปุ๊บเราก็เตรียมพร้อมอย่างไรที่จะรับงานใหม่ๆเข้ามาหรือในภาพ
อืม
projection ที่เราวางไว้นะครับผมก็จะมีงานที่ต่อเนื่องจนถึงปลายปีอย่างที่พี่แกะแจ้งกับพี่กิมแจ้งเมื่อสักครู่ครับยัง
อืม
ครับ
ไงเป้าหมายปีนี้เราคิดว่าเราอาจจะเติบโตได้ระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะ
อืม
ประมาณนี้ครับ
โอเคงั้นก็น่าจะมีเรื่องตื่นเต้นไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาเดือนมิถุนาเลยเพราะเดี๋ยวงบประมาณมันน่าจะออกประมาณสักช่วงนั้น
ครับ ครับ ถูกต้องครับ
อืม
โอเคอ่ะก็ทิ้งท้ายอยากจะสื่อสารกับนักลงทุนอย่างไรไหมในแง่เอาเอาอย่างนี้ดีกว่าแสดงวิสัยทัศน์สักนิดหนึ่ง
ครับ ครับ
อืม
ว่าถ้าจะประเมินหุ้น NAT หรือมีความสนใจจะลงทุนในหุ้น NAT เนี่ย คุณค่ามันอยู่ตรงไหน
อ่าก็คือจริงๆ NAT ก็คือเป็นบริษัทหนึ่งที่เป็นบริษัท tech นะครับก็คือมันเป็นอ่าอย่างเทคโนโลยีก็เป็นเทรนด์ของโลกอย่างไร
อืม
นะครับแล้ว NAT ก็มีส่วนอยู่ในในกลุ่มธุรกิจนี้ด้วยนะครับก็คือถ้าถามว่าในมุมของภาพของหุ้นเนี่ยเราก็มั่นใจครับเพราะว่าเทรนด์เรามันมาอย่างไรแล้วก็เราเป็นบริษัทที่ที่พี่กิมแจ้งเราเป็นเหมือนแค่
อืม
young age เราพร้อมที่จะแบบบุกไปข้างหน้า
อืม
นะครับพร้อมที่จะสร้างรายได้การเติบโตนะครับเพราะช่วงที่ผ่านมาเราก็เติบโตอย่างแข็งแกร่งมาตลอด
อืม
ครับเราก็มีความมั่นใจว่านักลงทุนทั้งหลายหรือผู้ถือหุ้นที่เข้ามาเราก็จะให้ความมั่นใจว่าบริษัทมีความมั่นใจว่าเราจะเติบโตทั้งรายได้
อืม
นะครับทั้ง bottom line ทั้ง top line ต่างๆนะครับเราก็จะตอบแทนผู้ถือหุ้นได้อย่างดีแน่นอนครับตรงในส่วนนี้ครับผม
อ่าโอเคนะครับ วันนี้คุณสหรัฐตรีเมธสุนทร
ครับ
ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการของ NAT Absolute Technology เอ่อคุณสมภพกีรสุนทรพงศ์นะครับในฐานะของ Underwriter จากทาง Financier Cyrus
ครับ
แล้วก็คุณสมศักดิ์ศิริชัยนฤมิตจากทาง เอ พี เอ็ม ที่ปรึกษาทางการเงินก็กราบขอบพระคุณนะฮะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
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 ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ
มากครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ